Pere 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 pere.
สบายดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพามาอัปเดตข่าวไอทีกันครับ เปิดตัวออกมาแล้วครับสำหรับ Honor GT มือถือ Gaming Phone สเปคดีในงบไม่แรง โดยจะได้ชิปเซตของ Snapdragon แปด Gen สาม จอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ พร้อมกับฟีเจอร์ เอ ไอ ไปดูเลยครับ Honor ได้ก้าวเข้าสู่ตลาดสมาร์ทโฟนเกมมิ่งอย่างเต็มตัวแล้ว ด้วยการเปิดตัว Honor GT ที่จะมาพร้อมกับดีไซน์ การออกแบบที่ดุดัน และขับเคลื่อนด้วยโปรเซสเซอร์ของ Snapdragon ระดับเรือธง นอกจากนี้ยังจะมีความสามารถทางด้าน เอ ไอ ที่โดดเด่น และหน้าจอระดับสูง ทำให้รุ่นนี้เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ชอบเทคโนโลยีและเกมเมอร์นั่นเองครับโดย Honor GT จะเป็นสมาร์ทโฟนที่จะมาพร้อมกับดีไซน์เพรียวบาง และมีน้ำหนักเบา โดยจะมีความยาวที่ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด มิลลิเมตร ความกว้าง เจ็ดสิบสี่จุดสอง มิลลิเมตร และความหนาที่ เจ็ดจุดเจ็ด มิลลิเมตรครับ และจะมีน้ำหนักตัวเครื่องเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก กรัม มาพร้อมกับดีไซน์กรอบแบน พร้อมกับมุมโค้งที่ก่อกล้องทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่ด้านหลังครับ พร้อมกับช่องเลนส์สองช่องและแฟลช แอล อี ดี และจะมาพร้อมกับโลโก้ของ GT เด่นขึ้นมาเลยครับ โดยนอกจากนี้นั้นยังจะมาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียด สองพันหกร้อยหกสิบสี่ คูณให้ หนึ่งพันสองร้อย พิกเซล เป็น Full เอช ดี Plus ครับ โดยหน้าจอจะเป็นแบบแบน และจะรองรับสีที่ หนึ่งจุดศูนย์เจ็ด พันล้านสี และขอบเขตสีกว้างที่ ดี ซี ไอ พี สาม หน้าจอจะให้ความสว่างสูงสุดที่ สี่พัน นิต และความสว่างโดยรวมอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นิตครับ และยังคงมีคุณสมบัติในด้านการถนอมสายตา เช่นการหรี่แสง พี ดับเบิลยู เอ็ม อยู่ที่ สามพันแปดร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ โดยจะป้องกันแสงสีฟ้าต่ำ และการหรี่แสงแบบปรับได้นั่นเองครับ โดยนอกจากนี้ทาง Honor GT ยังจะมาพร้อมกับชิปเซตตัวแรงอย่าง Snapdragon แปด Gen สาม พร้อมกับ RAM แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ ความจุสูงสุดที่ สิบหก กิกะไบต์ และหน่วยความจำในตัวเครื่อง ยู เอฟ เอส สี่จุดศูนย์ สูงถึง หนึ่ง เทราไบต์ โดยทาง Honor ได้นำระบบระบายความร้อนแบบไหลเวียนตามธรรมชาติ สาม มิติมาใช้ เพื่อให้เล่นเกมได้อย่างยาวนาน และไม่เกิดความร้อนมากนักครับ โดยทาง Honor GT นั้นจะมาพร้อมกับระบบปฏิบัติการ Magic โอ เอส เก้าจุดศูนย์ ของ Honor บนพื้นฐาน Android สิบห้า โดยจะมาพร้อมกับฟีเจอร์ที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ มากมาย เช่น Yoyo Intelligent Body ที่ให้คำแนะนำส่วนบุคคล ในขณะที่ Charlie Phantom Engine ช่วยในการปรับปรุงการแสดงผล เอ ไอ การแยกหน้าจอ และปรับประสิทธิภาพในการใช้งาน โดยนอกจากนี้ยังจะมีฟีเจอร์ เช่น การจดจำใบหน้า เอ ไอ ด้วยภาพถ่าย เอ ไอ หน้าต่างอัจฉริยะหลายบาน และการทำงานร่วมกันในหลายหน้าจออีกด้วยครับ โดย Honor GT จะให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพันสามร้อย มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยี Honor Super Fast Charge หนึ่งร้อย วัตต์ เพื่อใช้ในการชาร์จอย่างรวดเร็ว พร้อมกับการกันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบห้า และยังจะรองรับเครือข่าย ห้าจี สี่จี สามจี และ สองจี ครับ โดยจะรองรับแบบคู่สำหรับผู้บริการรายใหญ่ และจะรองรับการเชื่อมต่อ Wi-Fi เจ็ด Bluetooth ห้าจุดสาม เอ็น เอฟ ซี ยู เอส บี Type C รวมถึงยังจะมีลำโพง Stereo มอเตอร์สั่นแบบแกน X และฟีเจอร์ Remote Control Infrared อีกด้วยครับ ส่วนเรื่องกล้องถ่ายภาพนั้น Honor GT จะมาพร้อมกับกล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล พร้อมกับระบบกันสั่นแบบ Optical โอ ไอ เอส และกล้องมุมกว้างพิเศษที่สามารถถ่ายมาโครได้ความละเอียด สิบสอง ล้านพิกเซล พร้อมกับ Auto Focus และยังรองรับการบันทึกวิดีโอความละเอียดสูงสุดที่ สี่ เค และกล้องหน้าตัวนี้จะให้มาที่เลนส์กว้างอยู่ที่ สิบหก ล้านพิกเซลครับ และนี่คือสเปคแบบเต็มๆของ Honor GT นั่นเองครับ มากันที่ราคาและการวางจำหน่ายครับ โดย Honor GT จะมีให้เลือกทั้งหมดอยู่ สาม สี ได้แก่สีดำ สีขาว แล้วก็สีเขียว โดยจะเปิดให้สั่งซื้อล่วงหน้าแล้วครับ โดยจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมเป็นต้นไป โดยจะมีราคาและความจุดูได้ตามรูปเลยครับ และถ้าหากมีข้อมูลหลุดออกมาเพิ่มเติม ทางเราจะอัปเดตให้นะครับ กดติดตามช่องเราไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆใหม่ๆ ที่จะอัปเดตก่อนใครได้เลยครับ ถ้าหากว่าทางเราผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนขอขอบใจสบายดี